หัวเขียวหมดแล้วจ้ะ โป่งใบเร็วๆเด้ ดอกไม้ก็บานเต็มที่แล้วจ้ะ จักหน่อยก็ ร่วงก็โรย ตอนนี้เขาบาน เขาแก่แล้วเนาะคะเนาะ แต่ก็ยังงามอยู่จ้ะ เดี๋ยวพอเขาดอกเขากลีบดอกเขาโลนพี่น้อยก็จะถอนออก ถอนออกเอาหัวไปปลูกปีหน้าต่อ สำหรับกระถางก็จะเอาไปจะปลูกผัก ปลูกผักต่ออีก อากาศดีเด้มื้อนี้ พี่น้อยตากผ้าข้างนอก <laughs> เอาผ้ามาตากข้างนอก ไปเที่ยวกลับมาก็ซักเสื้อผ้าหลายจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศกัน แล้วก็หลังบ้าน นี่เป็นกระถางผัก ต้นหอม ต้นกระเทียมพี่น้อย พุ่นก็ราวตากผ้ากัน เดี๋ยวมื้อแลงสิย่างไอ้บาร์บีคิวกิน เตรียมอันเตาไว้แล้วนะ เตาสำหรับปิ้งย่างบาร์บีคิว บรรยากาศดีๆ เห็นบ่ หัวพี่น้อยมันไอ้โป่งใบหมดแล้วพุ่น จักหน่อยก็จะได้ตัดแล้วเด้นี่ ตู้ผัก สตรอเบอรี่กำลังแทงใบแทงยอด อันนี้ต้นแอปเปิลดอกนี้ ต้นแอปเปิลน้อย แอปเปิลขี้นกคือเขาว่าล่ะ หน่วยน้อยๆ ดอกไม้พี่น้อยงามบ่นี่ นั่งฟังเสียงนกฮ้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก อันนี้พี่น้อยปลูกไอ้ ทั้งหอม ทั้งกระเทียม ทั้งผักแป้น ผสมผสานกันนี่ สำหรับอันนี้ก็เป็นบักถั่วนั่ง บักถั่วพุ่มบ้านเฮานะ พี่น้อยก็มาลงกระถางไว้ อุณหภูมิตอนนี้ก็ ตอนกลางเว็นก็ร้อนอยู่แต่ว่ากลางคืนก็อยู่ที่ประมาณ ตอนกลางคืนก็10กว่าองศา แต่ว่าผักเฮาเขาอยู่ได้จ้ะ10กว่าองศานี่อยู่ได้ เสียงดังรถวุ่นวันวุ่นวัน คันอากาศร้อนก็ มีสวนก็จะเป็นตาเบิ่งแหน่เด้อ เนาะ ตัดหญ้าแล้วต้นไม้ก็กำลังโปร่งใบ ป่าไม้ก็เริ่มเขียว กำลังแตกใบอ่อนๆออกมาจักหน่อยก็หนาทึบตัวน่ะ ป่าไม้น่ะ นี่จ้ะบรรยากาศรอบๆบ้านพี่น้อยก็สิประมาณนี้ พี่น้อยก็จะนั่งตากแดดให้มันแหล่จักหน่อยก่อนจ้ะ ตากให้มันแหล่ก้อยๆอยู่นี่ละ ตำลึงพี่น้อยเอาออกมาจากในบ้าน ออกมาให้เขาถืกลมถืกบรรยากาศข้างนอกสิได้ชินกับบรรยากาศข้างนอก อยู่แต่ในบ้านมาหลายเดือนแล้วเอาออกมาข้างนอก นี่จ้ะคลิปนี้ก็ พาชมบรรยากาศแค่นี้ละจ้ะ อัปเดต บรรยากาศของประเทศฮอลแลนด์ บรรยากาศหลังบ้านพี่น้อย ประมาณนี้ เห็นบ่จ้ะเป็นตานั่งอันกินส้มตำบ่นี่ โต๊ะปิกนิกนี่ มีร่มน้อยๆนะมันละมุมมันพี่น้อยกินข้าวอัดคลิปพี่น้อยก็นั่งหั้นล่ะหน้าร้อน จ้ะ ผู้ใดอยากมากินข้าวกับพี่น้อยก็มาเด้อนี่ ตำส้มตำย่างไก่ย่างกินกันนะ โต๊ะปิกนิกนี่หลังบ้าน นี่ก็เป็นประตูย่างเข้าไปในบ้าน <laughs> ห้องรับแขกกับอันนั้นระเบียงก็อยู่อันติดต่อกันละเปิดประตู ออกมาก็มาระเบียงปิ้งย่างกิน ปิกนิกกันอยู่หลังบ้านเฮานี่ โอเคจ้ะคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่จะมาติดตามพี่น้อย สวัสดีจ้า